สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับหมูบินดินด่วนนะครับ วันนี้มาดูงานปากบ่อครับผม ปากบ่อครับ ปากบ่อ ปากบ่อจริงๆครับ สวัสดีไปยังเสียการนะครับผม สระหนึ่งลูกครับ ขุดปากบ่อ เจ้าของดินบอกว่า เอาดินตัวเองครับ เทให้หมดเลยครับผม ดินนี้น้ำออกดีครับ เอ๊ะ ใครวะ ใครวะขับ ใครขับนี่ โวดื้อดึงเหรอ โวดื้อดึงขับรถไมคโครครับผม โอ้เขา สุดยอดครับ สุดยอดครับคุณสาครับ ดูครับน้ำออกครับ แตกเลยครับฝั่งนู้น เป็นดินทรายครับ ด้านสระฝั่ง ติดคลองครับฝั่งนี้ติดคลอง น้ำออกดีครับผม นี่เราอยู่บ้านหนองแคนนะครับ โบ๊ทดึงเป็นผู้บังคับ control นะครับผม มาไฟซุปเปอร์ ปากบ่อรอบนี้เข้า3คันครับ ต่อรอบ โอ้ สุดยอดครับฟืดฟาดเลยทีเดียว คล่องตัวครับ รอบนี้จะมีรถเสียโบ๊ทนะครับผมเข้า ก็รถเสียโดมครับ แล้วก็รถไฟครับจากอู่เสียอันครับผม รอจัดพี่น้อง รอจัดเลยทีเดียวครับคันนี้ ออกมาประเดิมงานแรกครับผม อยู่กับทีมงานหมูบินดินด่วนนะครับ ใส่พอดีครับ พอประมาณครับ ปากบ่อ ไม่เยอะไม่น้อย จุย เดี๋ยวดูครับผม ดึกๆ ดื่นๆ นะครับ ธุรกิจตัวเองนะครับ แกมีธุรกิจเยอะครับคนนี้ โอ้ แรงจัด แรงจัดนะ โอ้ เถ้าแก่ขับเองครับ เจ้าของรถมองเลยครับ เจ้าของรถขับแมคโครอยู่ โยกล้อหน่อย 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 โอ้ย เฮ้ย ไขเว้ย ไขเว้ย โอ้ย แรงจัด ตอนนี้ก็ออกมาจากอู่เสี่ยอันเหมือนกันนะครับผม คันนี้ SO7D เทอร์โบ โอ้โห แรงจัด แรงจัด เอ้ย ตีตูดหน่อย ตีตูดหน่อย เอ้ย ไงกุ๊บพี่น้อง ครับ อันนี้นะครับผม นี่ต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะนี่ ต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่งครับ ก็น่าจะรอดินแห้งครับ เพราะว่าดินมันเปียกครับ ดินแบบน้ำออกเลยนะ ปึ๊บ ออกตามมือแมคโครเลยครับ ดูเสี่ยโดมนะครับผม ไปก่อน ไปก่อน แรงจัด ราคาที่ได้นะครับ รถถ้าวิ่งลักษณะนี้นะครับ หกล้อนะครับ ระยะทางแค่นี้นะครับ หกล้อนะครับ ได้ 50 บาทนะครับ 50 บาท ไมโครนะครับ ก็80 บาทครับ ถ้าไมโครวิ่งเข้าบ้านก็อยู่เที่ยวที่ 90 บาทครับ แต่นี่ เรางานปากบ่อครับไมโครยังไงมันก็ได้ไต่ตัวอยู่แล้วครับผม เราก็เอาแค่80 บาทครับพออยู่ครับ เราอยู่ได้ครับ เราอยู่ได้รถดำอยู่ได้ครับก็โอเคครับผม มาดูรถรอครับคันนี้ อีสานใต้ดำแต่งนะครับ นี้จัดมาในราคาที่เห็นเขาว่า มองว่า994ครับผมจัดเต็มครับ โอ้โห จัดจ้านนะครับจัดจ้านจัดจ้านด้านย่านดุงรักนะครับ เคซิบัตไทยแลนด์ อีสานใต้ดำแต่งครับโอ้โหรอจัดเต็มครับคันนี้ฮีโน่เครื่อง JO8C ครับ เฮ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ JO8E นะครับ140เลยนะเทอร์โบ บางคุณนะครับ ไม่ต้องซื้อปั๊บ รอจัด ครับดูภาพโดยรวมครับผม นาซาจัดเต็มครับคันนี้94ครับ94
ครับทำไมเขาเปิดไอ้เนี่ย เอาไว้ตลอดไอ้นี่นะตัวดำอ่ะ มันหมุนตลอดเลยว่ะ ใช่ไหม
ฮะ นะครับ
ฮะบอกแค่ไหน
อ๋อ เปิดวิดีโอครับไว้ วิดีโอพี่ <laughs> เดี๋ยวผมลืมปิดนะครับ เสียงนี่ซีดเลยซีดเลยพี่น้อง เสียบแก้หูครับ เทอร์โบครับเทอร์โบ JO8E เขามันเร็ว งานแรกครับที่วิ่งด้วยกันนะครับ มาอยู่เคยสายกุหลาบครับคันนี้ รอจัดรอจัดนะ แจกจัวโดย อาจารย์โจ้นะครับ ในหน้าโจ้ ของเราเองนะครับ สวยครับสวย ลำใหญ่ครับ ออกจากเสียอันนะครับจัดจ้าน ดีท้ายเลยเอ้ย ตับ เลย อันนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ รอจัดเหมือนกัน เจ้าของที่ว่าไว้อยู่ที่ตรงนี้นะครับ300เที่ยวนะครับ ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ120กว่าเที่ยวครับเขตแดนปากธงครับ ปากธง ก็จะขึ้นอีกหนึ่งชั้นนะครับ ชั้นแรกก็150ครับ ก็อยู่มา150ชั้นก็อยู่มา150ครับ โดยประมาณ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยฮีโน่ปีกนกนะครับ บูทดื้อดึงนะครับคันนี้ เอกเอก โอ้โห นะครับผมคลิปนี้ให้เสียงภาษาไทยโดย ภูมินทร์นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ